คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการตะวันตกดินกลิ่นไอยุโรป วันนี้ดิฉันนางสาวรดาวัลย์ อรุณราช นักการทูตปฏิบัติการกองยุโรปตะวันออกกรมยุโรป จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ และพาทุกท่านท่องเที่ยวทั่วภูมิภาคยุโรปอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๊บก็มาพร้อมๆกับน้องๆนักศึกษาฝึกงานที่ได้มาฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศกรมยุโรปค่ะ โดยวันนี้น้องๆจะมีเรื่องราวน่าสนใจมาเล่าให้ท่านผู้ฟังทุกท่านฟัง แต่ก่อนอื่นขอให้น้องๆแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายกิตพลสุภกิจจานุสรณ์นะครับปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่4คณะรัฐศาสตร์เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปิยาภรณ์ยาพลังค่ะมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปีที่4ค่ะ รัฐศาสตร์สาขาวิชาการระหว่างประเทศค่ะปัจจุบันกำลังฝึกงานอยู่ที่กรมยุโรปค่ะ
เอาละค่ะเราก็ได้รู้จักน้องๆแล้ว วันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกๆท่านเข้าสู่เรื่องที่น่าสนใจในภูมิภาคยุโรปซึ่งมั่นใจว่าเรื่องราววันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องทุกท่านคาดไม่ถึงแน่นอนเราอยากจะแนะนำให้น้องๆแนะนำตัวเพิ่มเติมอีกสักนิดว่าการฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแบบเรามาพูดคุยกันในบรรยากาศสบายๆเริ่มจากน้องซีอิ๊วก่อนเลยค่ะว่า
อ่า
ช่วงฝึกงานได้เรียนรู้อะไรบ้างคร่าวๆค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะครับที่ฝึกอยู่ที่สำนักงานเลขานุการกรมของกรมยุโรปนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยได้เห็นภาพรวมการทำงานของกรมยุโรปครับทั้ง5กองเลยแล้วก็จะได้เห็นในส่วนของเอกสารการทำงานแล้วก็ทำให้ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีของไทยกับประเทศทางยุโรปด้วยครับ
ค่ะแล้วน้องฟ้าล่ะคะ
อ๋อตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่กองเลขานุการกรมค่ะกรมยุโรปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของเป็นการอำนวยความสะดวกหรือว่าเป็นการจัดการ management ต่างๆที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะจากตอนแรกที่เรา expect ว่าอาจจะมาเป็นเนื้อหาทางวิชาการของกรมยุโรปโดยตรงเลยแต่ว่าเรากลายเป็นว่าได้ balance ทั้งสองส่วนทั้ง management แล้วก็สารัตถะค่ะ
อาโอเคเลยดีใจมากๆที่น้องๆมาฝึกงานที่กระทรวงแล้วก็ได้เรียนรู้หลากหลายทักษะมากค่ะแต่วันนี้พวกเราไม่ได้มาในเรื่องที่น่าเบื่อหรือไม่ได้มาในเรื่องสารัตถะเราจะมาในเรื่องอะไรคะน้องซีอิ๊ว
อุ้ย
เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังเรื่องอะไร
มันจะเป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังทุกคนจะคาดไม่ถึงเลยนะครับก็คือวันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องเรื่องราวลึกลับและนิทานปรัมปราในประเทศของ ของประเทศในภูมิภาคยุโรปครับ
เอาละค่ะแค่ฟังก็หลอนแล้วละค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะมาเป็น The Ghost Radio หรือเปล่าคะ
อุ้ยใช่ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่แจ็ค
คือต้องบอกว่าคุณผู้ฟังต้องเตรียมพระเลยนะคะ
อุ้ย
เออเตรียมไว้ให้ดี
ห้อยพระกันหรือยัง
อุ้ยแต่ว่ายุโรปมันจะเป็นคริสต์นะครับเขาจะกลัวพระหรือเปล่า
ไม้กางเขนและกระเทียมต้องพร้อมค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีไหมคะเรื่องแรกนี่เกิดที่ไหน
อุ้ยเรื่องแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเดียวกันในยุโรปหลายประเทศเลยครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาในส่วนของประเทศฝรั่งเศสช่วงปี1518ครับก็
เกิดหรือยังคะ
อุ้ย
<laughs> น่าจะยังแน่นอน
ยังเลยค่ะ
ก็น่าจะยังครับ
ค่ะ
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็คือมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า
โอเค
Dancing Plague ครับหรือว่าชื่อไทยก็คือจะเรียกว่าโรคเต้นไม่หยุดนั่นเองนะครับก็จะเป็นโรคที่ระบาดขึ้นในช่วงปี1518ครับซึ่งเหตุการณ์ประหลาดนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะสร้างความงุนงงให้กับคนในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับแม้แต่นักประวัติศาสตร์หรือว่านักวิทยาศาสตร์ในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ทำไมอะคะมันมีอะไรลึกลับในนั้นที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้หรือนักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้
นี่ ครับก็ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับลองนึกภาพตามก่อนนะครับพี่จิ๊บกับพี่ฟ้าก็นึกภาพตามไปด้วยกันนะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อน
อ่า
อ่า
ของเมืองสตราสบูร์กครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยก็คือฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันจะอยู่ใน จักรวรรดิโรมันครับ Holy Roman Empire
อืม
ก็จะเป็นนึกภาพเมืองสตราสบูร์กก็จะเป็นเมืองที่แบบคึกคักเป็น feel เมืองตลาด
เออ
มีพ่อค้าแม่ค้ามีครอบครัวแบบ happy กำลังแบบช้อปปิ้งซื้อของต่างๆแล้วอยู่ดีๆท่ามกลางแบบความปกติเนี่ยก็อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากลางถนนแล้วก็เต้น
เฮ้ย
เฮ้ยมันก็ปกตินะ
เต้นเลย ฮะ
ปกตินะ
รู้ไหมว่าเพลงอะไร
เป็นเพลงไม่มี
ไม่ใช่
ไม่มีเพลงโอเคอ่ะต่อ
อ่าโอเคก็คือชีก็เต้นใช่ไหมคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อว่านางโทรเฟียครับอยู่ดีๆชีก็ลุกขึ้นมาเต้นคนเดียวแบบหน้าร้อนอากาศร้อนๆชีก็ลุกขึ้นมาเต้น
เออ
เต้นแล้วแบบไม่ใช่เต้นแบบ happy
อุ้ย
เป็นเต้นเหมือนโดนบังคับเป็นแบบเป็นสายๆแล้วเพลงก็ไม่มีเป็นเต้นหมุนๆแล้วเหมือนเป็นแบบการหมุนตัวหมุนส่ายไปส่ายมาแค่นั้นเลยครับแล้วก็
อ่า
เต้นไปเต้นไปก็หน้าซีดเพราะเหนื่อยอากาศก็ร้อนคนก็งงคนก็มองแบบอะไรอ่ะ
เออ เออ
เออและชีเต้นชีเหนื่อยชีไม่หยุดพอเต้นปุ๊บเหนื่อยเป็นลม
อยู่ดีๆก็เต้น
พอมีแรงมีแรงลุกขึ้นมาเต้นต่อแล้วแน่นอนว่าถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันถูกเรียกว่าโรคระบาดใช่ไหมครับ
เออ
แน่นอนว่าคนเก๋คนเดียวที่เต้นเนี่ยไม่ใช่แค่นางโทเฟีย
อ่า
มันพอนางโทเฟียเนี่ยเต้นไปได้สักพักหนึ่งผ่านไปไม่นานก็มีคนเริ่มเดินขึ้นมาเต้นด้วยสามสี่คน
อุ๊ยเขานัดกันหรือเปล่า
อุ้ย
คอนเสิร์ตหรือเปล่า
ก็จะเก๋ไปอีกแบบ
ที่ฝรั่งเศสเขาอาจจะมีวิธีการนัดแบบเต้นเป็นหมู่คณะท่ามกลางที่สาธารณะเหมือนแบบอะไรนะที่เด็กๆเดี๋ยวนี้เต้นเคป๊อปกันเปล่าแล้วเขา
ใช่ครับ อุ้ย อ่าเป็น random dance
Cover dance random dance
random dance
ไม่แต่อันนี้ไม่มีเพลงแล้วพอผ่านไปได้ประมาณ1 เดือนรู้ไหมครับว่ามีกี่คนเต้น
กี่คนจ๊ะ
400คนเต้น
เอาละค่ะเออ
อยู่กลางถนน400 คน
คอนเสิร์ตขนาดใหญ่
400 คนเก๋
เก๋
มา
มันเก๋ไปครับก็ พอบางคนเนี่ยพอเต้นเต้นเต้นใน400คนเนี้ยก็บางคนก็ล้มเป็นลมล้มพับลงไป
อู้แล้วเจ้าผู้ครองนครทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่ะเพราะมันออกมาเยอะมากนะคะ4
อ๋อ
คนแล้วไม่มีเพลงแล้วเต้นกลางแดดแล้วเต้นด้วยท่าที่ซีอิ๊วทำเมื่อกี้
จริง จริง ก็คือจะใส่แบบนี้
มันมีแบบนี้
เออ ก็แน่นอนว่าพวกผู้ปกครองเมืองพวกเจ้าของนครนะครับแน่นอนว่าเขาต้องทำก็พอมีคนออกมาเต้นเป็นร้อยคนเนะครับเขาก็เริ่มแบบ ปรึกษาหมอ หมอ
หมอดู
ไม่หมอจริงๆเรา
อ๋อหมอดู
หมอนวด
ก็ต้องเป็นหมอจริงๆฮะ
หมอนวดไม่ใช่อ่ะ
ต้องเป็นหมอจริงๆหมอจริงๆแต่ว่าในหมอในช่วงสมัยนั้นเนี่ยก็วิทยาการก็อาจจะไม่ได้ ดีเท่ากับในปัจจุบันก็คือพอเขาเรียกหมอมาปรึกษาเนี่ยหมอก็บอกประมาณว่าเฮ้ยที่เขาเต้นเนี่ยเพราะว่าเขามีเลือดที่ร้อน
อ่า
แบบภาษาอังกฤษก็คือ hot blood
อ่า
อ่าก็เลยต้องมาเต้นระบายความร้อน
อ๋อแสดงว่ามันเป็นอาการโรคประเภทหนึ่ง
ใช่ เป็นอาการแบบนี้เขาวิเคราะห์ออกมาแบบนี้ครับก็คือ hot blood และทีนี้คนก็งงผู้ปกครองเมืองงงอะไรเลือดร้อนเลือดร้อนเป็นอะไร
อ่า เออเลือดร้อนคืออะไร
แต่ไม่ใช่เลือดร้อนแบบอยากไป
ไปต่อยอ่ะไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเลือดร้อนก็ในเลือดเราเนี่ยมันมีความร้อนอยู่มาก แล้วทีนี้ผู้ปกครองเมืองก็งงว่าเอ้ยแล้วเลือดร้อนต้องทำไงหมอก็ชี้ว่าเต้นปล่อยให้เขาเต้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลือดหายร้อนเดี๋ยวเขาหยุดเอง
อ๋อโอเคเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดี
ครับ และ เก๋
เก๋
คนก็เลยออกมาเต้นขึ้นเรื่อยๆ
มีความ
แล้วทีนี้ผู้ปกครองนครเนี่ยพอรู้ปุ๊บสิ่งที่เขาทำก็คือ จ้าง จ้าง
จ้างใคร
นักดนตรีมาเลย เพราะว่าตอนแรกเต้นแบบไม่มีเพลงไงกลัวกร่อย
จริงเหรอ เออ เออ
ก็เลยจ้างวงดนตรีมาเลยจ้างมาเล่นปิดเมือง
เออ
feel สงกรานต์เลย
อ่า
ปิด ปิดเมืองแบบเปิดเพลงมีวงดนตรีเล่นมีตั้งเวทีด้วย อยู่บริเวณกลางเมืองตั้งเป็น stage แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากจะจ้างแบบนักดนตรีมาแล้ว
เลิศนะ เออ เออ
จ้าง choreographer
อ๋อ
โอ
มีจ้าง
คนสอนเต้
้
ใช่มีแบบพอเขาเต้นอะไรกันก็ไม่รู้ใส่ไปใส่มาก็เลยจ้างนักเต้นมืออาชีพมาเต้นโชว์ให้ดู
น เออ
ไม่ใช่ท่า random นะจ๊ะ
จริงเป็นท่าแบบ
เออ
จริง
จริงจัง
มีแบบแผนเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ มีเต้นให้ดู
เออทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเริ่มมีการเต้นแบบแผนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเรื่องมันจะไปจบที่ตรงไหนล่ะมันดูเหมือนจะไม่หลอนนะมันดูเหมือนจะแบบเฮ้ยดูกลายเป็นเรื่องบันเทิงนะเป็นเหมือนนวัตกรรมบันเทิงออกมาเป็นเหมือนคอนเสิร์ตน้อยๆของเมือง
อ่า ใช่ ใช่
ในฝรั่งเศสนะแล้วเรื่องไปจบที่ตรงไหนคะ
ใช่ครับ แล้วคือทีเนี้ยพอเขาจ้างคนมาเพิ่มใช่ไหมมันเป็นโรคระบาดไอ้พวกนั้นก็ออกมาเต้นต่อ
อ่า
ไอ้นักดนตรงดนตรีอะไรเนี่ยมาเต้นต่อ พอเต้นคนเต้นเยอะขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยพวกผู้ปกครองนครเนี่ยครับก็เริ่มแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เขาก็เลยมีหลายวิธีแก้ปัญหาและทีเนี้ยมันก็มีหลายวิธีแบบที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาหามาแต่ว่าวันนี้เนี่ย เลือก ทางที่ผมเลือกมาเนี่ยครับก็คือจะเป็นเส้นทางแบบที่ ผู้ปกครองนครเนี่ยหลังจากที่แบบเขาเห็นว่าทุกคนเนี่ยออกมาเต้นกันเขาเริ่มคิดได้แล้วว่าแบบ ไม่ใช่
เออ
หลังจากที่จ้างวงดนตรีเชียร์ให้ทุกคนเต้นเนี่ยไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่ทางออกไม่ใช่ทางออกอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว เขาก็เลย ทำการแบบยกเลิกงานทั้งหมดเลยครับพวกแบบเวที choreographer อะไรต่างๆที่มาเนี่ยยกเลิกไปหมดเลยแล้วก็ไล่ทุกคนที่เต้นขึ้นเขา
หรือออก ขึ้นเขา
ใช่เพราะว่าใช่เพราะว่าบนเขาเนี้ยเขาเหมือนเขาจะมีโบสถ์อยู่อะไรประมาณนั้นครับ
ภูเขาน่ะนะ อ่า
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของแบบเฮ้ยอาจจะโดนแบบปีศาจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ก็เลยไล่ขึ้นเขาไป
พอเราไม่สามารถหาจุดจบของโลกเต้นได้เราก็เลยคิดว่าเอาละต้องหาที่พึ่ง
ใช่ ใช่เป็นที่พึ่งทางใจแทน
เราหยุด เรามา set zero แล้วก็พาทุกคนขึ้นเขาไปหาที่พึ่งทางใจกันดู
ใช่
แล้วพอหลังจากขึ้นเขาไปแล้วดีขึ้นไหมเขามีเล่าไหมนิทานปรัมปราเรื่องนี้
ก็ เหมือนประมาณว่าพอเขาขึ้นไปปุ๊บก็จบไม่มีอะไรบันทึกต่อแล้ว
อ๋อ
แบบขึ้นไปปุ๊บทุกคนก็หายไปเลยแบบทุกคนหาย
หายจากอาการเนี่ย
แต่ว่า ไม่แน่
อ๋อ
เป็นปริศนาต่อไป
เรื่องลึกลับว่าตกลงเขาหายจากอาการเต้นไม่หยุดหรือเขาหายไปเลยหลังจากขึ้นเขา
อุ้ย นี่
อุ๊ย
เรื่องราวที่เราได้ฟังกันเนี่ยค่ะดูเหมือนเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมแต่มันเป็นเรื่องลึกลับมากในเวลานั้นที่ปี
ใช่
1518
ใช่ครับ
ที่คนออกมาเต้นกันทั้งเมืองโดยหาสาเหตุไม่ได้เหมือนเป็นอุป่ทานหมู่จ้างวงดนตรีก็แล้วจ้างนักออกแบบก็แล้วก็ยังออกมาเต้นกันเพิ่มจนสุดท้ายเราพาเขาขึ้นเขาไปที่โบสถ์เลยแล้วเรื่องราวนี้นอกจากเกิดที่ฝรั่งเศสแล้วเกิดที่ไหนอีกคะ
ใช จริง ใช่ ก็เรื่องราวนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงหลายประเทศมากครับนอกจากฝรั่งเศสแล้วเนี่ยทั้งในเยอรมันเยอรมนีนะครับเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ครับก็ยังเกิดขึ้นแต่ว่าพวกประเทศเหล่านี้เนี่ยที่เกิดก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับประเทศฝรั่งเศสในปี1518ครับ
แล้วนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมีแนวคิดหรือมุมมองยังไงต่อเรื่องนี้บ้างพี่อยากลองฟังว่า
ก็ในเรื่องของ บทสรุปนะครับก็มันมีหลายสาเหตุมากครับแต่ละคนก็วิเคราะห์กันคนละแบบอย่างนักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับอย่างจอห์นวอลเลอร์เนี่ยมองว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีนักบุญคาทอลิกท่านหนึ่งชื่อว่าเซนต์วิตุสนะครับก็คือเขาเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าคนเนี้ย นักบุญคนเนี้ยมีพลังในการสาปแช่งผู้คนด้วยโรคระบาด
อืม
แล้วทีเนี้ยพอแบบมีคนเต้น มีคนหนึ่งที่สาปคนได้ก็เลยทุกคนก็เลยมองว่าเออ คนคนพวกชาวบ้านอะไรเงี้ยครับก็เลยเชื่อว่าอาจจะเชื่อว่า คนเนี้ยเป็นคนสาป แล้วทีเนี้ยพอชาวบ้านรู้ว่าเอ้ย
อ๋อ
ไอเนี้ยสาปคนได้ panic panic ว่าเอ้ยฉันโดนสาปหรือเปล่า
อ๋อ
ออกมาเต้นก่อนดีกว่า
เออ
อุปทานหมู่
อุปทานหมู่
เออเป็นอุปทานหมู่ไป
เออ
ก็เลยออกมากลัวว่าจะโดนสาปก็เลยออกมาเต้นตามแล้วก็ อย่างของคนนี้เนี่ยนะครับนักประวัติศาสตร์ท่านนี้ก็เลยสรุปว่าทุกคนก็คือหลอนไปเองจากอาการทางจิตครับ
อื
อ๋อ
ม
ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีบางคนที่เป็นแบบนักวิทยาศาสตร์นะครับก็เชื่อว่าอาจจะมาจาก อาการแบบพวก
เชื้อราจากอาหาร
ใช่ เชื้อราจากอาหารครับแล้วก็ใช่ครับมีเชื้อราจากอาหารนะครับก็คือเป็นเชื้อราในที่อยู่ในแป้งไรครับก็คือเรียกว่าเชื้อราเออร์กอตนะครับเป็นเชื้อราพิษที่เติบโตขึ้นในแป้งนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการกระตุกแล้วก็ประสาทหลอนอย่างรุนแรงครับก็คือไอเชื้อราตัวเนี้ยมันส่งผลถึงสมองโดยตรงเลยนะครับ
โอ้
ใช่เพราะว่าอย่างในปัจจุบันเนี่ยเชื้อราตัวนี้เนี่ยก็ถูกเอามาทำเป็นยาแก้ไมเกรนด้วยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันส่งผลต่อสมองโดยตรงเลย
อืม
โดยตรงเลย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันมีการผสมผสานระหว่างความเชื่อ
ใช่ครับ
นิทานปรัมปราแล้วก็วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์แล้วก็มีกลิ่นอายของความผีลึกลับเล็กๆน้อยๆใน
ใช
ใช
นั้นเอ่ อ
มีความคำทรงคำสาปงี
่ จริ
้
มีแม่มดอย่างนี้
งใช
จ่ริง
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตกลง400กว่าคนแล้วพลเมืองที่ออกมาเต้นวันนั้นอยู่ที่โบสถ์หรือเปล่าหรือหายไปไหนอันนี้ก็ไม่รู้ก็ต้อง
ใช่ จริงครับ
รอพิสูจน์ต่อไป ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเราว่ามีความลึกลับและน่าสนใจแล้ว
ใช่ครับ
มากๆแล้วใช่ไหม เรามีอีกเรื่องหนึ่งด้วยแต่เราย้ายที่ค่ะเราย้ายที่จากฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เราจะย้ายขยับขยับขยับไปนิดนึงไปฝั่งสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ
อ่า อุ้
อุ๊
นั่นเอง
ย
ย
ข้าม
เรื่อง
ลอนดอนลอนดอน
ทะเล
ราวมันจะเป็นยังไงคะของอังกฤษเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นอยากฟังเพราะว่าอันเนี้ยอ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะคุณฟ้า
อยู่นะ ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็คือ ผีล้วน
อ่ะผีล้วนๆ
อุ้ย
ๆดุ
ผีเลย
เลย
เลย
ผีดุเลย
อัน
เป็นผี
อ่ะ
นี้คือดุเลยน่ากลัวเลย
เลย
อ่ะ
อุ้ย
นอกจากแบบความหลอนลึกลับของเรื่องเต้นจนตายของน้องซีอิ๊วที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะแล้วก็หลายๆพื้นที่ในยุโรป
อุ้ย
เรื่องที่จะเอามาเล่าวันนี้จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยที่เกิดขึ้นที่ลอนดอนก็คือ Tower of London ค่ะที่มีความหลอนไม่แพ้กับเรื่องที่น้องซีอิ๊วเล่าเลย
Tower of London นี่มันหลอนยังไงทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่ผีดุที่สุดในอังกฤษ
อ่า
จริงๆแล้ว
อุ้ย
Tower of London หรือว่าหอคอยแห่งลอนดอนเนี่ยเป็นโบราณสถานค่ะที่ล่ำลือกันว่าผีดุ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแล้วก็เป็น destination ของนักท่องเที่ยวจากทุกทั่วมุมโลกที่อยากจะเข้าไปพิสูจน์ความลี้ลับหรือว่าความกุ๊กกูต่างๆ
อ่า เป็น feel ล่าท้าผี
ใช่ทำไมถึงต้องมีกุ๊กกูที่นี่เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นทั้งพระราชวัง
อ่า อุ้ย
ป้อมปราการหรือแม้แต่ที่คุมขังนักโทษไม่ใช่นักโทษธรรมดานะคะเป็นนักโทษ privilege หรือว่าแบบ
อุ้ย
แนวแบบว่าความนักโทษเก๋เลยเป็นแนวแบบว่านักการเมืองหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์เอง
นักโทษเก๋ <laughs> อ่า
อืม
พอเป็นที่คุมขัง ด้วยเนี่ยแต่ว่า จริงๆแล้วความหลอนเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เป็นที่ประหารด้วยเป็นลานประหาร
โอ้
แต่ก่อนที่เราจะไปดูความหลอนขอทราบนิดนึงว่า Tower of London เนี่ยสร้างโดยใครอะคะมันสร้างในยุคไหนใครสร้างอะเก่าแค่ไหนอะ
ค่ะ Tower of London นะคะสร้างขึ้นจากพระเจ้าวิลเลียมที่1แห่งอังกฤษค่ะในช่วงปีคริสตศักราช1078ค่ะก็จะโดดเด่นเป็นสง่าเลยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเทมส์
ซึ่งก็คือภาพด้านหลังนี้เองนะคะ
ใช่ภาพด้านหลังเลยนี่อยู่ริมแม่น้ำเทมส์เหมือนกันโอ้
อุ้ย นี่ครับนี่ครับ
นี่
โห แล้วก็ ถูกใช้ประโยชน์หลากหลายอย่างที่ได้เล่าไป
ได้แจ้งไป
อ่า
ใช่ค่ะ
อะล่ะทีนี้มันต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแน่ๆค่ะเพราะไหนจะเป็นทั้งพระราชวังไหนจะเป็นทั้งคุกที่คุมขังไหนจะเป็นทั้ง ที่ที่มีการประหารชีวิตด้วยอยากฟังแล้วค่ะคุณฟ้าเริ่มเลย
อุ้ย จริงครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่จิ๊บ
มา
อ่ะ มีความหลอนแน่นอนเพราะงั้นเรื่องแรกเลยเอาเป็นตำนาน Bloody Tower หรือว่าหอคอยเลือดค่ะเรื่องนี้เนี่ยจะออกแนวแย่งชิงบัลลังก์
อุ้ย
มีความแบบว่า
เป็น feel the Queen
ใช่มีความแย่งชิงบัลลังก์แล้วก็นำไปสู่การหายตัวไปอย่างลึกลับของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์ค่ะ
อ่า
Bloody Tower นะคะเคยเป็นที่ประทับของเจ้าชายน้อยสองพระองค์ค่ะก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่5เมื่อพระชนมพรรษา12พรรษาแล้วก็เจ้าชายริชาร์ดดยุคแห่งยอร์ก พระอนุชาของพระองค์พระชนมายุ9พรรษาค่ะห้องที่ว่ากันว่าพระเจ้า เจ้าชายทั้งสองนะคะได้ใช้บรรทมก่อนถูกทำให้หายไปเนี่ยอยู่บนชั้นสองของ Bloody Tower ค่ะ บันไดหิน บันไดหินที่พาวนขึ้นไปนะคะค่อนข้างแคบแล้วก็ตามประวัติเนี่ยหลังจากที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่4ค่ะพระราชบิดาของเจ้าชายทั้งสองนะคะสวรรคตไปเมื่อราวๆปีคริสตศักราช1483ค่ะริชาร์ดดยุคแห่งกลอสเตอร์นะคะที่เป็นพระปิตุลาค่ะทรงขึ้นทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนค่ะแล้วก็พาเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์เนี่ยไปประทับที่หอคอยแห่งลอนดอนใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทน พระบิดาที่ได้สวรรคตไปใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อ่า
พอ เจ้าชายเนี่ยเตรียมเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเตรียมที่จะขึ้นเป็นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดที่5
คือพิธีราชาภิเษก
อ่า
พิธีราชาภิเษกก็เกิดการหายไปซะก่อนค่ะหายไปทั้งคู่เลย
อ้าว
แบบไร้ร่องรอย
ไร้ร่องรอยค่ะ แต่ว่าต่อมาผู้ที่ได้ครองบัลลังก์จริงกับเป็นพระปิตุลาค่ะซึ่งขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าริชาร์ดที่3ตอนนั้นเนี่ยเจ้าชายทั้งสองยังมีพระชนชีพอยู่แต่ว่าจากนั้นก็หายไปอย่างปริศนาเลยห้องชั้นสองที่เป็นห้องบรรทมของเจ้าชายทั้งสองอยู่ที่ Bloody Tower ค่ะว่ากันว่าเป็นห้องที่เกิดเหตุ
อ่า
ก็คือห้องนอนนั่นเองห้องบรรทมก็คือห้องนอนของเจ้าชายน้อยทั้งสอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นจุดเกิดเหตุก็คือหายไปเลยอย่างไร้ร่องรอย
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งห้องบรรทมนั้นอยู่ที่ชั้นสองนะใช่ไหมคะชั้นสอง
อุ้ย
ใช่
ซึ่ง
ชั้น
ค่ะ
ไม่สูงเลยนะพูดไม่สูงเลยแต่
สองจริง
ทำไมถึงหายไปได้อย่างไร้ร่องรอยแล้วก็ไม่มีคนตามเจอเลย
ไม่มีคนเห็นเลย
ใช่ก็กลายเป็นปริศนาแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็มีการสร้างภาพยนตร์แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครออกมา confirm ว่าอันเนี้ยคือเรื่องจริงใช่ไหมคะว่า
หายไปไหนกัน
ภาพยนตร์ของเซอร์ลอเรนซ์โอลิเวียนะคะที่สร้างขึ้นราวๆปี 1955 นะคะที่เล่าเกี่ยวกับการหายไปของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์ค่ะในหนังได้เล่าว่าพระปิตุลาเนี่ยได้ทรงสั่งให้มหาดเล็กใช้หมอนเนี่ยปิดปากปิดจมูกเจ้าชายน้อยก่อนทำให้หายไป
อืม
แล้วก็ต่อมาในปี 1674 ค่ะ เป็นช่วงที่ช่างเนี่ยมาทุบบันไดหินทางใต้ของ White Tower หรือว่าหอคอยขาว ที่เป็นส่วนหนึ่งของหอคอยแห่งลอนดอนเช่นกันค่ะ ขณะที่ ได้พบหัวกะโหลกเด็ก สองหัว ตอนนั้นเนี่ยคนก็เชื่อว่าเป็นหัวกะโหลกของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์นั่นแหละค่ะ
อ่า
แต่ว่าขณะเนี้ยก็ไม่มีใครพิสูจน์ทราบว่าเป็นของพระองค์จริงๆไหม แต่ว่ารู้แค่ว่าเป็นหัวกะโหลกของเด็กอายุราว10ขวบสองหัว ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้กะโหลกเหล่านั้นยังคงอยู่ที่ Tower of London ไหมคะหรือว่าถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บหรือไปฝังไว้ที่ไหนเอ่ย
ทุกวันนี้ ก็ถูกย้ายไปฝังที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ค่ะ
อ่าเวสต์มินสเตอร์
ซึ่งเป็นมหาวิหารที่ไว้จัดพระราชพิธีสำคัญสำคัญของประเทศสหราชอาณาจักรอะนะคะ
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหงั้นแสดงว่านี่คือเริ่มใช่ไหมนี่
นี่คือเริ่ม
คือตำนานแรก
อืม
นี่คือตำนานแรก
นะคะตำนานแรกก็คือเจ้าชายน้อย
เจ้าชายน้อย
เจ้าชายน้อย
สององค์ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่ตอนหลังเนี่ยพอมีการปรับปรุง ในส่วนหนึ่งของ Tower of London เป็นปีกอาคารส่วนหนึ่งกับพบกะโหลกศีรษะ
ใช่
เอาละค่ะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคะมันต้องมีอีกสิ
ก็ความหลอนก็คือว่าจริงๆก็ไม่ออกเชิงว่าหลอนแต่ว่าเป็นเชิงแบบว่ามีคนเห็นวิญญาณของเจ้าชายน้อยทั้งสององค์เนี่ยจับพระหัตถ์กันอยู่ที่ระเบียงแล้วก็หายเข้าไปในกำแพงอะไรประมาณนี้ค่ะก็ออกจะเป็นความน่าสงสารปนความพิศวงปริศนาการไขคดีอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะเป็นความลึกลับในทำนองนั้น
อืม
อืมอันนี้ก็เป็นความหลอนแรกของ Tower of London แต่ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ถ้าใครรู้จัก Tower of London ต้องเคยได้ยินตำนานเรื่องแอนโบลีน
อุ้ย
ใช
เออ่เรื่องนี้เป็นยังไงคะน้องฟ้า
แอนโบลีน
พี่อยากฟังเรื่องราวของแอนโบลีนกับ Tower of London ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวของพระนางแอนโบลีนนะคะวิญญาณของพระนางแอนโบลีนหรือว่ามเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่8ค่ะซึ่งถูกบั่นพระเศียรในปี 1536 เนี่ย บางครั้งเนี่ยมีคนเห็นว่าแบบเป็นผีหัวขาดมาเลยหรือว่าบางครั้งก็จะเห็นพระนางเนี่ยสวมชุดสีดำยืนอยู่หลายๆจุดในทาวเวอร์กรีนค่ะหรือว่า
อุ้ย
Queen House ซึ่งว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่พระนางประทับก่อนถูกประหารค่ะ หลังจากถูกกล่าวหาว่าทรงคบชู้ ทรงเป็นกบฏหรือแม้แต่ทรงเป็นแม่มด
อุ้ย
ใช่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ถูกคุมขังไว้ที่นั่นค่ะ
อืม แล้วก็ถูก
บั่นเสียในที่สุด
บั่นเศียรในที่สุด ซึ่งเรื่องราวของพระนางแอนโบลีนเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากของเจ้าชาย
เจ้าชาย
ใช
ทั้งสองพระองค์
น้อย
่
เรื่องราวของเจ้าชายทั้งสองพระองค์นั้นเกิดในปี 1483 ประมาณปี 1400 กว่าๆใช่ไหมคะ แต่ของพระนางแอนโบลีนเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1536 ก็คือถัดมา
ถัดมาค่ะ
อืม
ซึ่ง เรื่องราวนี้ยังไม่หมดนะคะ ยังมีดำเนินต่อมา นี่คือแค่น้ำจิ้มของ Tower of London นะคะ ก็คือในวันที่พระนางถูกบั่นพระเศียรเนี่ย ถูกบั่นพระเศียรโดยพระสวามีหรือเป็นใคร
โดยเพชฌฆาตค่ะโดยเพชฌฆาตที่ชำนาญการ
อ๋อ โดยเพชฌฆาตที่ชำนาญการ
ค่ะ โดยพระนางเนี่ย ขอพระสวามี
เลยได้
ทรงขอพระสวามีว่าอยากให้บั่นเสียเนี่ยด้วยดาบ
อืม
อุ้ย
ไม่อยากให้ใช้ขวานตามธรรมเนียมของอังกฤษค่ะเพราะว่าจะได้แบบขาดชึบเลย
ภายใน
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ฝีดาบเดียวนะคะโดยฟึบเดียว
ภายในฟุบเดียว
ใช่ไม่ทรงขออย่างอื่นแต่ขอให้ประหารด้วยดาบจะได้แบบว่า
อ่า
อ่า
ตายเลย
ตายเลยตายเลยดีกว่าไม่ต้องทนทุกข์ทรมานหรือว่าเจ็บปวด อ่าตอนที่ประหารเสร็จแล้วอ่ะจับหัวยกขึ้นมาใช่ไหมคะก็จะเห็นแบบตาตายังเปิดอยู่แล้วก็ปากพระโอษฐ์ขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่งคนที่ทำอยุติธรรมกับพระนางค่ะ
อุ้ย
อ๋
อุ้ย
ใช่
อ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นนิทานปรัมปราก็ว่าได้ หรืออาจจะบางเรื่องก็เป็นเรื่องราวที่อิงมาจากประวัติศาสตร์ แล้วก็มีการขุดพบหัวกะโหลกจริงๆนะคะ ของประเทศทั้งสองประเทศของสองประเทศทั้งอังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศสอย่างที่เราเล่านะคะ เป็นเรื่องราวหลอนๆในภูมิภาคยุโรป เชื่อว่าทุกท่านนะคะ ก็คงจะได้รับความรู้ทั้งทางประวัติศาสตร์ ทั้งได้ฟังพวกเราคุยกันเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องราว กุ๊กกูน่ากลัวในครั้งนี้นะคะ
อุ้ย
ก็หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินค่ะ ไปกับการทัวร์ทวีปยุโรป และประเทศในภูมิภาคยุโรปในอีกมิติหนึ่งผ่านเรื่องราวที่ไม่ค่อยได้มีคนเอามาเล่าเนาะ แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นอีกมุมนึงที่ทำให้ทุกท่านได้รู้จักประเทศต่างๆมากยิ่งขึ้นผ่านเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ค่ะ ในตอนท้ายนี้ เราก็ อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะ รับชมรายการวิทยุ Saranrom ผ่านช่อง AM 1575 นะคะ หรือว่าผ่าน YouTube วิทยุ Saranrom ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับเรา สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับครับรีบกลับไปนิดนึง
อ๋อ ได้ค่ะ
ขอปิด
ปิดได้
เมื่อกี้ปุ๊บเอามือจับจมูกเร็วไปนิดนึง
อ๋อโอเคขอโทษได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาปิด
โอเคใหม่นะครับอ่ะ
ได้ค่ะ
เอาละครับ
สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านจะได้เพลิดเพลินค่ะแล้วก็เต็มอิ่มไปกับเรื่องราวหลากหลายรสของความสยองขวัญของนิทานปรัมปราแล้วก็เรื่องเล่าลึกลับของภูมิภาคยุโรปนะคะวันนี้เราพาทุกท่านไปทัวร์ทั้งฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็ได้ไปดูตำนานหลอนๆที่อื่นๆด้วยที่มันเกิดขึ้นในสวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมนีด้วยนะคะก็อยากให้ทุกท่านรับชมพวกเราค่ะผ่านวิทยุ Saranrom AM 1575 แล้วก็ช่อง YouTube วิทยุ Saranrom นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
สวัสดีครับ บายครับ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค
โอเค
ครับครับ เสร็จแล้วอีก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
มีตรงไหน